จริงๆก็เอ่อต้องขอบคุณหลายๆงานที่ติดต่อมาซึ่งจริงๆก็มีมีมีมาเรื่อยๆครับแต่ว่าเพียงแค่บางครั้งเราไม่ว่างอะไรอย่างนี้ต้องถ่ายละครอะไรอย่างนี้ช่วงนี้ก็เรียกว่ามีจังหวะว่างเพราะว่าละครปิดกล้องไปแล้วก็เลยได้ได้รับงานตามปกติต้องต้องขอบคุณหลายๆฝ่ายที่ใช้บริการผม
เห็นหน้ามาทุกวันเลย
เป็นสิ่งที่ดีครับ ครับผม
ถือว่าฮอตต่อเนื่องเนาะจากละครจากหลายๆอย่างเลย
ก็ผมว่าอาจจะเป็นเพราะละครด้วยเพราะว่าช่วงที่ละคร on air ติดกันสองเรื่องอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็จริงๆก็มีอีเวนต์นะแต่ว่าแบบด้วยความที่ถ่ายแล้วแบบรีบมากก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างไปออกงานอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้พอละครปิดแล้วแล้วที่สำคัญคือ on air หมดแล้วด้วยนะฮะตอนนี้ไม่มี on air แล้วที่จะบอกคือ มีวันว่างรับงาน
จ้างได้ เออค่ะ
<laughs> อะไรอย่างนั้นก็มีว่างบ้าง ไม่ไม่ได้ทำโปรเจกต์อะไรครับก็ก็เรียกว่าเก็บหอมรอมริบครับผม
อืม
ค่ะอ่ะพี่
เออเฮ้ยเดี๋ยวเห็นไหมว่าแล้วต้องเป็นประเด็นไม่มีอะไรเลยฮะแค่เป็นเป็นมุกขำๆตอนสุดท้ายเฉยๆ
เออ
ครับ
อ่ะพี่แกถึงเริ่มกล้วยเลยแล้วกัน
โอ้โห
อ่ากล้วยยังไงคะมีลูกกล้วยแท็กมา
ที่กองคืออวดกล้วยกันนะคะ
นี่คือแบบว่าสดๆร้อนๆมากเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเมื่อเช้าเลยเพราะว่าวันนี้เป็นการรวมตัวกันครั้งแรกครับของซีรีส์
เมื่อเช้า
My Hero ที่ที่มีพระเอกห้าคนเพราะว่าพี่หลุยเนี่ยเพิ่งเพิ่งได้ได้ตัวพี่หลุยมาเป็นคนสุดท้ายตอนแรกโหวตนักบินไว้เพิ่งได้พี่หลุยมาฮะตอนนี้พอมีพี่หลุยมาปุ๊บครบห้าคนก็เลยเป็นคิวนี้เป็นคิวแรกที่ถ่ายด้วยกันก็มีเรื่องฮาๆเล่นกันไปอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเริ่มเริ่มจากคุณหลุยส์สกอตก่อนเลย
อุ๊ย
หลุยส์สกอตเขาก็ไปเล่นแต่ว่ามากองนี้คือเป็นเรื่องปกติที่เวลาเอ่อที่กองจะมีผลไม้ให้ทานอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าไอ้เขียนชื่อเขาเขียนกันไว้นานแล้วแต่แบบ ไม่มีใครสัปดนเล่นฮะ
จริงๆถือว่าแซวแรงไหมอย่างนี้
เฮ้ยบ้าผมสำหรับผมถือว่าชมด้วยนะ
เออ
เอ้ยลอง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  ไม่ไม่
ถือเป็นมุกของหนุ่มๆเนาะเออหนุ่มๆเล่นกัน
เป็นการเล่นกันไม่ไม่ได้ไม่ได้แซว
อ่าแต่แต่ของบอย
เล่นกัน
มันเล็กจัง
ของพี่บอย
เนี่ยไอ้บอยเนี่ยแหละมันตัวดีเลยเนี่ย
เออ
คือจริงๆพี่หลุยเขาก็เล่นเป็นปกติอะไรอย่างนี้ ใครไปเล่นต่อเต้ยก็ไปเล่นต่อและอีบอยมันก็ ทนไม่ได้ก็ต้องเล่นบ้างตามสไตล์ของเขาอะไรอย่างนี้
โกรธไหมโกรธไหมนาทีแรกที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยพี่เกด
ไม่โกรธเพราะว่ามัน
แต่ว่าดำสุดเลยนะ
เป็น character ครับ ครับผมนี่กำลังคิดจะจะแก้แค้นอยู่ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ต้องดูก่อนว่ากล้วยชื่อผมโดนกินไปหรือยัง
อุ๊ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้สองแง่เดี๋ยว ไม่ได้สองแง่สองง่ามคือคือเป็นผลไม้ที่ในกองมีไว้ทานอยู่แล้วโดยปกติเออแค่นั้นเป็นของเราอะไรอย่างนี้เท่านั้นเอง
อ๋อใครก็กินได้อ๋อ แล้วใครกินล่ะคะ
อันนี้ไลฟ์เหรอ โอเค
พี่บอย
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรแค่แค่คิดคิดไว้เดี๋ยวต้องรีบต้องรีบกลับไปถ่ายต่อก็ยังต้องเจอหนุ่มๆอีกอ่า
จริงๆกลัวแบบคนที่เห็นภาพจะเขาจะคิดไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเลยเถิดงี้เออ
จริงๆมันเป็นประเด็นเล็กๆขำๆนะก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ว่าใครจะคิดไปถึงขั้นไหนอะไรอย่างนี้ก็ห้ามห้ามความคิดกันไม่ได้
เออ
ครับ
อ่า
ครับเอาแล้วเอาแล้ว
เออ
นี่ไม่อยากให้น้องเขาคิดมากไม่อยากให้น้องเขานี้เลยคือ แซวแซวปกติอยู่แล้วอะไรล่ะ คือผมอะเรียกว่า
แซวทุกคน
ก็แซวทุกคนน่ะแต่แบบ <laughs> คือตั้งแต่เล่นละครคือเรียกว่าเป็นน้องที่สนิทคนนึงแล้วก็เล่นละครกับน้องมาก็ตั้งแต่คุณชายแล้วก็สามีคือเล่นติดกันมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือไม่ได้เจอน้องนาน
อืม
พอไม่ได้เจอน้องนานปั๊บแล้วก็มาเจอเนี่ยเขามาเล่นกับพี่หลุยอะไรอย่างงี้แล้วก็เล่นกับบอมธนินอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนกับผู้ชายที่เล่นกับน้องพีชแล้วเราก็สนิทด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันเห็นน้องโตขึ้นน้องก็สวยขึ้นไงก็เลยทักทายอะไรอย่างงี้แค่นั้นครับจริง
อืมสวยขนาดนี้เราชอบไหมคะ
แซวแบบพี่น้องอะไรเงี้ย
ๆแซวแบบพี่น้องครับ
เออสวยสวยขึ้นเราชอบไหม
แต่คอมเมนต์แทบทุกรูป
น้องเป็นสาวแหละ
ไม่ได้ น้องเป็นสาวแล้วแต่แต่ไม่ไม่ไม่เข้าใจผิดไม่ได้จีบน้องอะไรอย่างนี้ก็แซวเพราะน้องสวยไง
อ่า อ่า
อ่าอย่าอย่าเป็นข่าวไปเดี๋ยวน้องจะกลัวซะก่อน
แล้วน้องอายอะคะ
อะไรนะฮะ
อ่าอ่าคู่
อายตอนนี้
อายกมลเนตร
จิ้นคู่จิ้น ก็ละครด้วยแหละ
อันนี้เป็นน้องรักมากๆคนหนึ่ง เออเสียงสูงไม่รู้ตัวเลยเนี่ย ก็ด้วยความที่สนิทกันอยู่แล้วกับอายแล้วก็ได้ถ่ายซีรีส์ด้วยกันด้วยมันก็เลยเหมือนแบบได้ไปท่องเที่ยวได้อะไรอย่างนี้ด้วยกันก็ก็สนิทกันมากกว่าเดิมนะแต่ว่า ก็อย่างที่เห็นครับไม่ไม่มีอะไรปิดบัง
อืมมีใครเป็นตัวจริงบ้างไหมคะตอนนี้
ผมยัง โสดและสดมากอยู่เหมือนเดิม
สดแต่ดำนะนะ สดแต่ดำ
ไปดูไปดูเอาไปดูรูปกล้วยเอานะครับ
เออค่ะแต่ว่าเออล่าสุดอย่างบอยเรื่องชิปปี้อะค่ะที่แบบว่าเขาแย่งคู่จิ้นนะเล่นละครกับชิปปี้อะไรเงี้ยเออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอออันนี้ชอบมาเล่นไอจีชอบมาแขวะมีชื่อผมอยู่ในไอจีมาตลอดเลยนะรักกันครับหมายถึงผมกับบอยนะ
อ๋อใช่ ใช่เหมือนเหมือนบัฟกันว่าเออนี่นางเอกชิปปี้ฉันก็เล่นนะอะไรเงี้ย
อ่า นี่ไงหาประเด็นไง
อ่า
คุณบอยปกรณ์ก็ ชิปปี้เป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักมาก ได้ศึกษาพฤติกรรมน้องแล้วน่ารักจริงๆไม่ก็คือคุยเคยคุยกับบอยไว้ก่อนว่าบอยมึงเล่นชิปปี้คือเราผมกับบอยอะไรเงี้ยบอกว่าเออชิปปี้น่ารักอะไรอย่างงี้ตั้งแต่ก่อนถ่ายละครแล้วแล้วพอเรื่องเนี้ยพอชิปปี้มาเล่นแล้วบอยบอกเออว่ะ เออเป็นอย่างที่มึงบอกจริงด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางครั้งเวลาสัมภาษณ์กับน้อง ก็จะมี moment น่ารักน่ารักของน้องที่พูดรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง
อ่า
เราก็จะคอยแปลให้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วบอยก็เจอ moment เดียวกันอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
คือเรียกว่าสองคนไม่กลัวนักมวยเลยเนาะ
เออผมค่อนข้างมั่นใจในฝีมือการวิ่งเร็วมากของตัวเองเหมือนกัน ไม่กลัวครับพี่พี่น้องกันพี่น้องกันไม่ได้อะไร
ค่ะ สรุป ไม่มีสาวงี้
ไม่มีครับผม
สัมภาษณ์กี่ปีก็ยังไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีสัมภาษณ์เมื่อไหร่ก็ยังไม่มีต่อให้มีก็บอกไม่มีอยู่ดี
อ่านี่แหละ
อ่าแต่ ตอนนี้ยังไม่มีจริงๆอ่าเออ
<laughs> แต่เดี๋ยวก่อน แต่เดี๋ยวก่อน อ่าแม่กุ้งไม่ว่าเหรอคะร้านทองอะค่ะ
อะไรนะคะ
แม่กุ้งร้านทองเออ
อยากได้ลูกสะใภ้ไปช่วยไหมคะ
ช่วยไปขายทองอะไรเงี้ย
อ๋อ อันนั้นก็เอาไว้เป็นช่วงเทศกาลครับ เทศกาลที่ได้ที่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 ผมตัวผมเองได้ว่างจากงานแล้วก็ได้กลับไปบ้านนานๆก็ก็ค่อยช่วยแม่
แม่ไม่ถาม
เปล่าค่ะสะใภ้
หมายถึงหา
เรื่องสะใภ้
ไปช่วยขาย
สะพาย
อ๋อสะใภ้
ไปช่วยขายเนี่ย
จริงๆก็เคยถามนะ ก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มแบบว่า อืมคุยกับใครอยู่ล่ะ ไม่มีบ้างมีบ้างบอกไม่ได้คุยอะไรอย่างงี้
ไม่หลุดกับแม่ก็ไม่หลุด
กับแม่ก็ไม่บอก <laughs> ไม่ไม่มีไม่มีครับ
แล้วบอกใครอะครับ โสดเนาะ
ไม่มีโสดครับโสดครับ
อ่า
อ่า
ขอบคุณครับ
เรียนหล่อๆ
เปิดแป๊บค่ะ